ตรงนี้เขาเรียกบ่อน้ำร้อนอะไรจ๊ะ
บ่อน้ำร้อน อำเภอเวียงเป้า
อ๋อ โอ้ฟังเสียงได้ยินเสียงไหมทุกคน
เดือดอันนู้นน่ะเดือดแรงมาก
นูน ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
น้ำพุร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้า
ตายแล้วหนูอย่าเข้าใกล้ ตรงนี้มันยุบ โอ้โหอย่าเข้าใกล้ได้ยินไหมฮะ
แม่ละออง
โอ้โห โอ้โห แล้วเขาไม่ร้อนเหรอน่ะ น้ำพุร้อนธรรมชาติอำเภอเวียงป่าเป้า
นี่ใครจะแบบว่าแช่น้ำสปาได้เลยนะคะ
นี่ลงแช่แป๊บเดียวนั่นหนังลอกหมดเลยอ่ะ อันนี้สุดๆเลยปะทุนะปะทุน่ากลัวเนาะ
แรง แทบแรงสุดละ อันนี้ยังไม่แรงเท่าอันนี้เลยแม่อัน
อันนู้นคนนี้ก็
แต่ว่าเบากว่า
มาอันนี้แรงกว่าอันนี้แรงกว่า ว้าย แม่แช่ไหมเล่า
เอา